สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในหวยคลิปแม่สารคาม ในคลิปหวยแม่สารคามเนาะค่ะพลาดไป ว่ามันนี่งวดที่งวดที่สามแล้วเด้อค่ะเนาะ มีตัวเดียว มีเจ็ดงวดก่อนก็มีสามออกสามอย่างศูนย์สามเนาะ งวดก่อนนั่นก็บ่ถูกนะสามงวดแล้วเพิ่นบ่อยากให้เจ๊แดงเฮ็ดให้ดอก เพิ่นไม่ให้เจ๊แดง เพิ่นบ่ให้เจ๊แดงดอก เจ๊แดงเลยบอกว่าเอามาไว้เบิ่งเป็นแนวทางแหน่มักบ่มักก็ได้ถูกบ่ถูกก็ได้ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้ามันบ่ถูก เพิ่นอยากถอนโลดคือที่ผ่านๆมาน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดถูกแบบนี้ล่ะ บัดนี้มันบ่ถูกหลายเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้เจ๊แดงค่ะ ถ้าไม่ถูกงวดนี้งวดหน้าอาจจะไม่เห็นเพิ่นอีกเด้อค่ะเนาะท่านผู้ชมว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นบัดนี้เพิ่นเพิ่นเห็นมันถูกสองสามงวดแล้วเพิ่นเพิ่นจั่งส่งมาให้เจ๊แดงเนาะ ซึ่งมันก็ถูกมายาวนานตั้งแต่เจ๊แดงทำคลิปก็ถูกมาห้างวดแล้วเพิ่นที่ทำถูกไปนั่นก็ ถูกมาสองสามงวดแล้วเนาะถูกมายาวนานแล้วแหมค่ะ บัดนี้ถ้าเพิ่นมันบ่ถูกแบบนี้เพิ่นขอถอนตัวเด้ แต่ตามตำราแต่เก่าอันนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เจ๊แดงดอก เจ๊แดงเลยว่าขอมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งเป็นแนวทางข้อยนี่ล่ะ มันสิมีตัวใดข้อยจะวิเคราะห์วิ แคะเอาดอกหั้นดอก จะเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นว่ามันความน่าจะเป็นบ่ เพิ่นก็เลยส่งมาให้เจ๊แดงขอมาเบิ่งส่วนตัวเจ๊แดงว่าน่ะทีนี้ท่านผู้ชมก็ยังท่ายังคอยอยู่เนาะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเด้อตั้งแต่สมัยก่อนที่เจ๊แดงเฮ็ดคลิปตั้งแต่ประหัตบ่ทันพ้อแม่สารคามน่ะ พหัสอั่น เพิ่นใช้ชื่อว่าแม่สารคามนั่นคือน้องสาวเพิ่นเนาะ จึงทักประหัตอยู่ว่าเป็นหยังจั่งใช้ชื่อแม่สารคามคือของแม่ เออเพราะว่าแม่ของแม่เคยใช้ชื่อแม่สารคามแล้ว บ่เป็นหยังดอกว่าซั้นเจ๊แดงก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟัง เพิ่นเลยว่าอ๋อน้องสาวข้อยตัวนั้นเขาก็มีสูตรของเขาเพิ่นว่าเลขท้ายเออเลขท้ายของเขา สูตรไผสูตรมันเพิ่นว่านั่นน่ะ บ่ได้เอานำกันแล้วก็เบิ่งกันพร้อมเนาะสูตรไผสูตรมันมั่นใจ มั่นใจสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ ที่เพิ่น ที่เพิ่นเว้ามาไปคือน้องสาวของแม่สารคามคนที่จะให้เจ๊แดงนี่ล่ะ เนาะ ก็เจ๊แดงขอนำเพิ่นส่วนตัวเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ยสามตัวเพิ่นก็บ่ถูกเนาะค่ะ ก็ไม่ถูกทั้งตัวประกบตัวเดินเนาะค่ะ อืมมันออกตัวใดสองหก สองหกก็มีแต่หกไม่มีสองเนาะค่ะเนาะถ้ามีสองก็คงสิถูกแล้วเพิ่นให้หนึ่งหกเนาะ นะคะ งวดก่อนก็ติดแต่เจ็ด เก้าเจ็ด มาออกเจ็ดแปดค่ะบ่เป็นหยัง ถูกผิดมันสะสามงวดแล้วนะคะนี่งวดที่สี่จะผิดหรือบ่ไปเบิ่งไปชมนำกันถ้าผิดงวดนี้งวดหน้าเพิ่นคือสิบ่ให้ลงคลิปเนาะมะ เพิ่นว่านั่นนะ ที่จริงลงไปก็บ่เป็นหยังให้เขาเจ้าเบิ่งเป็นแนวทางซื้อบ่ซื้อมันเรื่องของเขาเจ้าอยู่แล้วเนาะค่ะ เขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อนำเฮาดอกเลขออกเฟ้งๆ สามสี่งวดเขาเจ้ายังบ่ซื้อนำเฮาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้ก็ซื้อน้อยๆเพลาๆเด้อค่ะมันบ่ลงมันลงไปแล้วเนาะค่ะ มันไม่ถูกไปแล้ว ไปท่านผู้ชมเบิ่งไว้ซื่อๆเพราะว่ามันมันผิดแล้วมันก็ผิดโดนเด้อค่ะ ผิดแล้วก็ผิดโดนอยู่สถิติมันเคย หลายปีก่อนเนาะเจ๊แดงทำคลิปเพิ่น เมื่อหลายปีก่อนท่านเข้ามาใหม่อาจสิบ่รู้เนาะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอในค่ะถ้าโทรไปหาแกมินแอดมินเฮาได้ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่หน้านวลสดใสไร้ริ้วรอยหน้าอ่อนกว่าวัยเนาะค่ะบำรุงคืนบำรุงกลางวันเดย์ครีมไนท์ครีมคอลลาเจนทองคำบำรุงกลางคืนลบรอยริ้วรอยเนาะค่ะเนาะ แม่สารคาม แม่สารคามบ่เห็นหน้าเจ๊แดงก็บ่เป็นหยังดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะเห็นหน้าหลายก็เบื่อแต่เจ๊แดงยังเบื่อหน้าเจ้าของอยู่ เบื่อหน้าตัวเองซะเหลือเกินบางครั้งนะ เนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็น เห็นก็บ่ได้ไปถ่ายที่ถ่ายทางมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งดอก เดี๋ยวมื้อหน้าสิให้เบิ่งถนนหนทาง งวดนี้เลขสี่ทิศเพิ่นก็ อืม อันหมึกซึมกับหมึกซึม เอาโทษให้หมึกซึมค่ะเอา โอ้ยเจ๊แดงนะ เขียนไว้คือสีกทิ้งแล้วบัดนี้อีพ่ออีแม่ <laughs> เขียนไว้คือยอคือแง โอ้ย หลงหลง หลงเอาทิมค่ะ จับคู่ก่อนค่ะจับคู่ก่อน จับคู่มาก่อนเนาะ สองหนึ่งค่ะ นี่แหล้วมันบ่งามจังซี่แล้วค่ะ เนาะ มันไม่สวยอย่างนี้แหละมันหมึกซึมอ่ะ ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนต่อไปนี้ต้องเลือกยี่ห้อเนาะ เห็นว่าถูกๆแล้วซื้อมา สองแปด อันนี้ก็ไคแน่ หกแปด เจ็ด เพิ่นบ่ได้จับให้เด้อค่ะเจ๊แดงจับเอามาเบิ่งเนาะ ตัวประกบ ตัวประกบ ตัวเดิน ตัวเดิน ตัวประกบ กกบ ตัวเดินเพิ่นก็มี เอ้าค่ะท่านผู้ชม เอาเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้คะ เอ้าบ่เห็นบ่ <laughs> ตัวประกบตัวเดินค่ะ คือมาตัวเดียวกันบัดนี้ เพิ่นก็ให้มา หนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งค่ะ แล้วก็สองสอง สองหนึ่ง แล้วก็สองสามค่ะ แล้วก็สามสอง ตัวเดียวกัน ตัวใดค่ะ สามสาม ยังตัวใดอีก เนาะ สองหนึ่งหนึ่งสองก็เอาแล้ว หนึ่งสาม สามหนึ่งบ่ อืม สามสอง ก็ได้แค่นี้ตัวค่ะเนาะ สามสอง สามหนึ่ง สามสาม อาจจะเป็นหนึ่งสามนำตัวหนึ่งนะ ได้แค่นี้ค่ะ จะได้หนึ่งสามนำตัวหนึ่งนะ เขียนใส่โหลดให้มันเต็มสูตรคาราเมลมันโหลด เก้าตัวนะคะ นี่ค่ะ คือตัวประกบ สิมานำกันบ่ ถ้ามาน่าจะเป็นสองหนึ่งนะคะ ก็เลขสี่ทิศ สี่ทิศได้แก่ สอง หก ถ้าออกถ้ามางวดนี้รอบก่อนคือกันค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดู นะ เพิ่นให้มันมันออกเก้ามันออกเจ็ดเก้า เพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดมานี่แหมอันนี้ก็ตาม เนาะ ท่านผู้ชมว่าหรือเพิ่นสิเฮ็ดสูตรผิดบ่เฮ็ดสูตรวันบ่เอาสูตรก่อนมาเฮ็ดเบิ่งกันนะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดไปบ่ได้ถ้าเพิ่นว่าเลขบ่ออกแล้วเนาะ อันนี้เลขออกแล้วเพิ่นจังเอามาเก้าเจ็ดแหมมันออกเก้าเจ็ดแม่นบ่เจ็ดเก้าแม่นบ่ มันจังมาออกเจ็ดแปดเนาะ เออ วันนี้เพิ่นให้มาย้อนหลังแหมเก้าเจ็ดคือออกไปแล้วก็มาให้ย้อนหลังว่ามันออกเจ็ดแปดซ้ำบัดนี้ นะคะ งวดนี้ก็คือกันนี่ สองหกมันออกไปแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดนี่นะ นำหลังอีกนะ เนาะค่ะ จับคู่นี้ว่าพ้นแปดค่ะ เพราะว่าเจ๊แดงจับเรียงให้แปด สองหนึ่ง สองแปด หกแปด หนึ่งแปด หนึ่งแปดมันก็เคยออกหกสามอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งก็หก หกหนึ่งยังบ่จับ เอาตัวหนึ่งหกหนึ่งใส่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสองนี่ละบ่จับ หกสอง สองหกนี่ละบ่จับค่ะ เด่นคือตัวเด่น เจ๊แดงวิเคราะห์มาแล้ว ตัวเด่นนะคะ น่าสิเป็นแปดสอง เจ๊แดงวิเคราะห์เองค่ะ เบิ่งหลายๆเจ้ามา เบิ่งเจ้านั่นเจ้านี่มา รู้สึกว่าแปดสองจะมาแห้ง คืองวดหกแปด คืองวดเจ็ดห้างวดวังหนึ่งนั่นเนาะ ถ้าว่ามาแปดสองก็หาตัวประกบใส่เอาแปดกับสอง หรือว่าสองตัวเดียวเนาะค่ะ นะ ถ้าว่าเพิ่นเลขเพิ่นมาตัวเดียวนี่เสียวหยังใส่ เอาหนึ่งกับสองบ่ใส่นะ อืม ไปเอาตัวไหนมาใส่ สองหนึ่งอ่ะ เก้าหนึ่งเก้าสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองบ่ อืม เอา หาตัวมาใส่ค่ะ ถ้าว่าใส่ก็ใส่สองหนึ่งสองแปดไปเลยค่ะ ตีเป็นสองแปด ถ้าตัวมันมาด้วยกันใช่ไหม ก็พอเป็นสองหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ นะ หกไม่มี นี่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่จะมาแห้งน่ะ มาตรงกันกับข้างบนน่ะ เนาะ ก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ นี่ วิเคราะห์ออกมาแล้ว น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ มันไม่มีศูนย์ ถ้ามีศูนย์เจ๊แดงอาจใส่สองศูนย์ศูนย์สองก็ได้เนาะ ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะเด้อเบิ่ง เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินบ่มีเงินใช้ก็อย่าไปยืมเพิ่นมาซื้อนะคะ เบิดเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของแล้วบ่แล้ว อ้ายเบิดเงินยืมเพิ่นอีกแต่แม่นโอ๊ยตาย เขาบอกไว้ว่าบ่ถูกมาสามงวดเต็มๆแล้วเด้อค่ะเด้อ สามงวดเต็มๆแล้วค่ะ เนาะ หาว่าบ่บอกนะคะ คันถือก็คือถือคันบ่ถือก็คือบ่ถือ นะคะ สองหนึ่งหกแปดค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สุขภาพตาท่านผู้ชม สุขภาพกระดูก แล้วก็แก้ปวดเกาอย่าปล่อยให้ปวดทรมานเนาะค่ะเนาะ แก้ปวดกระดูก เออ แก้แดง แก้แดงน่าสิกินนะ เออ แม่นอยู่ แคลเซียม แคแม็ก เว้าแล้วก็กินอ่ะ ยังบ่ทันเปิดกระปุกนี่ เอาไปกินยาแก้กระดูกดีกว่าถอนฟันมาใหม่ๆ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ สั่งซื้อครีมมาแถมลอตเตอรี่หนึ่งใบ ถ้าบ่เอาแถมลอตเตอรี่ก็ลดราคาลงอีก คุยกับแอดมินเลยค่ะ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปด นะคะ สวัสดีค่ะ